สัมปชัญญะบรรพเป็นวิธีการทำสติสัมปชัญญะที่ง่ายที่สุดและใครๆก็ทำได้ และทำได้อย่างยั่งยืน และเห็นผลได้จริงอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ อยากจะให้ เป็นวิธีการหรือ มุมมองของผู้ปฏิบัติธรรมที่กำลังหาวิธีปฏิบัติที่มันง่ายและก็สามารถเหมาะสำหรับทุกคนนะ คล้ายๆกับ อานาปานสติเนี่ยเหมาะสำหรับนักบวชนั่นแหละนะอันนี้ก็จะ มาเล่าถึง หัวข้อนะอันนี้เห็นเป็นตัวหนังสือเยอะๆอย่างเดียวเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะมาสอน ไม่มาสอนธรรมะนะไม่ได้สอนแต่ว่าจะมาบอกวิธีการหรือว่ามาชี้ประเด็นนะให้เห็น เรื่องสัมปชัญญะเนี่ยมันก็จะ มาจาก สติปัฏฐานนะสติปัฏฐานตรงที่ว่า สติปัฏฐาน4ตรงที่กายคตาสตินะเมื่อวานก็เล่าภาพรวมกายคตาสติหรือว่า กายานุปัสสนาไปแล้วมันอยู่ในสติปัฏฐาน4ซึ่งสติปัฏฐาน4เนี่ยเป็นอันดับแรกนะของโพธิปักขยธรรม37ก็คือ ทำเครื่องตรัสรู้ คนว่ามันทำไมเยอะแยะยุ่งยากจริงๆแล้วอันนี้มันเป็นการขยายเหมือนกับว่าเราเห็น 84,000 พระธรรมขันธ์นะโอ้โหมันต้องเยอะแยะแล้วมันจะเรียนรู้ยังไงไหว จริงๆแล้วไอ้เรื่องพวกนี้เนี่ยมันเกิดแค่ขณะจิตเดียวนะเมื่อไหร่ที่เราทำไปแล้วมันจะเห็นว่ามันเกิดอยู่ในขณะจิตเดียวเท่านั้น ไอ้ที่พูดมาทั้งหมด 84,000 พระธรรมขันธ์อย่างที่เราว่าเนี่ยมันเป็นแค่ขณะจิตเดียวนะแต่ว่าเราจะต้องรู้จัก ทั้งหมดไปเพื่ออะไรเพื่อที่จะจิตมันจะได้จิตของเราเนี่ยมันจะคล่องเนี่ย ผู้ที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยจะรู้ว่าทำไมมันไม่ก้าวหน้าหรือว่ามัน ถอยหลังมันหรือมันทรงตัวอยู่หรือว่ามันทำไม ไม่เป็นไปอย่างที่เราคิดไว้อะไรพวกนี้เนี่ยอันนั้นก็คือปัญหาของผู้ปฏิบัติธรรมส่วนใหญ่ ไม่สามารถจะมองเห็นว่าตัวเองปฏิบัติธรรมมาบางคนก็มา10 ปี 20 ปีแล้วแต่ว่ายังไม่รู้เลยก็เพียงแต่ว่าเขาไป สงบมีความสุขแล้วออกมาก็ทุกข์แล้วก็เข้าไปสงบมีความสุขมาก็ทุกข์อันนั้นก็เป็นวิธีการปฏิบัติธรรมอย่างหนึ่งที่เป็นเรียกว่าฌานนะการทำฌานคือความสงบระงับเนี่ยมันมีอยู่2อย่างคือเป็นฌานกับญาณ ไอ้วิธีที่หลวงพ่อพาทำเนี่ยคือญาณญาณนะแปลว่ารู้ ไม่ใช่ฌานซึ่งแปลว่า สงบสุขแบบอยู่กับอารมณ์หนึ่งอันนี้อยู่กับทุกอารมณ์เลยนะ อยู่ได้กับทุกอารมณ์ดู สามารถจะอยู่ได้กับทุก สภาพการทำงานการอยู่การกินการนอนเราไม่จำเป็นคือถ้าใครปฏิบัติ สิ่งนี้เสร็จแล้วไม่ต้องไปบวชเลย ไม่ต้องไปบวชไอ้บรรลุไอ้เป็นถึงอรหันต์ก็ถึงปัจพระปัจเจกหรือถึงสัมมาสัมพุทธะก็ไม่ต้องไปบวชไม่ต้องไปบวชเลยนะ แต่ว่าเราจะต้องทำไปจนถึงสุดคือพอไปถึงอรหันต์เนี่ยอรหันต์เนี่ยแปลว่าไม่ต้องทำอีก ตอนนี้เนี่ยเราเรียนรู้เราอันนี้เขาเรียกว่าศึกษาในภาษาสันสกฤตนะในบาลีเนี่ยเรียกว่าสิกขาแปลว่าเรียนรู้แล้วก็ทำไม่ใช่เรียนรู้อย่างเดียวคือฟังไปอย่างเดียวแล้วก็ไปคิดมันเป็นไปได้ไหมเนี่ยมันคือเยอะแยะคือเป็นแต่ยุ่งยากเนี่ย ไอ้เรื่องยากเรื่องเยอะ นั้นไม่สำคัญ สำคัญว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่า คนเนี่ยทำมาเป็น10-20 ปียังไม่รู้ความก้าวหน้าของตัวเองเลยก็มีนะก็ปฏิบัติธรรมเหมือนกับ <laughs> ไปทำชาเนี่ยเดี๋ยวก็เข้าไป เอาน้ำแข็งเอาน้ำเข้าไปแช่ช่องฟิตได้น้ำแข็งมากินผ่านคอไปแล้วก็จบแล้วก็ หายอยากแล้วก็หิวอีกแล้วก็ ร้อนอีกแล้วก็ไปเอาน้ำแข็งไปเอาน้ำไปใส่ตู้เย็น <laughs> ให้มันเย็นเย็นเอามากินแค่นั้นนะอันนี้คือผู้ปฏิบัติธรรม ที่เป็นอยู่แล้วก็ไม่รู้เนี่ยตัวนี้เนี่ยที่จะมาชี้เนี่ยก็คือ สัมปชัญญะบัพพะเป็นตัวที่ทำให้หลวงพ่อเนี่ย ได้เห็นถึงธรรมแล้วว่าโอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ไอ้ที่เขาพูดกันมาหรือว่าเขามาเล่ากันมาใน YouTube ในโซเชียลหรือในตำรับตำราหรือในพระไตรปิฎกเนี่ยที่แปลกันอย่างอึกกระเลิก <laughs> มันก็ไม่ตรงเลยทีเดียว <coughs> มันก็ไม่ใช่ทั้งหมดแล้ว ก็ใช่บ้างไม่ใช่บ้างนะ <coughs> เนื่องจากเราต้องปฏิบัติดูก่อนนะเพราะว่าช่องหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อ ลองปฏิบัติดูแล้วแล้วก็เห็นได้ผลนะถึงเอา มาทำนึกถึงตนเองตอนที่กำลังปฏิบัติอยู่กำลังศึกษาอยู่เนี่ยไม่รู้ว่ามันจะไปยังไงแล้วมันจะปฏิบัติยังไงไปฟังอาจารย์นู้นทีฟังอาจารย์นี้ทีฟังมาหมดอ่ะ ทั้ง เซนเนี่ยจาก <laughs> ไอ้ญี่ปุ่นเนี่ย เกิดไอ้เซนจากจีนเนี่ยพระไอ้ ปรมาจารย์ตักโมอย่างเงี้ยโอ้ไปฟังมาหมดเลยทั้งไปปฏิบัติเองเนี่ยกับทางกูบาคินของพม่าเนี่ยก็ไปมา3-4 ครั้งนะ เพื่อที่จะ ปฏิบัติธรรมให้มันได้ไอ้ภายในปีภายในอันเนี้ยฟังพุทธทาสเนี่ยเป็น10 ปี ยังไม่เข้าใจเท่ากับมาปฏิบัติอยู่แค่1 พรรษาพรรษาเดียวเนี่ยยังเข้าใจท่านพุทธทาสเลย ไอ้ศึกษามา10-20 ปีเนี่ยยังไม่เข้าใจ อ่านทะลุประวัติพุทธทาสเนี่ยทะลุหมดเลยทั้งท่านทำอะไรมั่งทำอะไรมั่งสอนอะไรมั่งเนี่ยโอ้โหฟังเทปนี่เป็นกรุดๆเลยของท่านพุทธทาส ก็ยังไม่เข้าใจเท่ากับมาปฏิบัติแค่1 พรรษา ที่ผ่านมานี่เองเนี่ย ที่เข้าใจทำแล้วก็ เข้าใจแล้วก็มันกระทะลุแล้วก็เอามาเล่าให้พวกเราฟัง คนที่ฟังแล้วเข้าใจเนี่ยก็จะเป็นถือว่าเป็น บุญกุศลมหาศาลที่คุณเดินทางมาถูกตรงกันพอดีส่วนคนที่ฟังยังไม่เข้าใจก็ต้อง หาฟังหลายๆที่แล้วกันแหละแล้วแต่เพราะอินทรีย์คุณยังไม่ได้อินทรีย์ก็คือศรัทธาวิริยะ สติสมาธิปัญญานะที่จะเล่าต่อไปเป็นมันเป็นองค์ธรรม องค์ธรรมองค์ที่5องค์ที่6นั่นแหละนะซึ่งจะเล่าให้ฟังต่อไปถ้าคุณยัง อินทรีย์ยังไม่พร้อมเนี่ยมันยังไงมันก็ยังไม่ได้คุณจะต้องบ่มอินทรีย์หรือฟังไป คือฟังหลวงพ่อตั้งแต่ต้นมาเลยจนมาถึงตอนนี้แล้วฟังแล้วดูแล้วก็ถ้าหากว่ายังสงสัยอยู่ก็คอมเมนต์มาถามหลวงพ่อได้เพราะว่าหลวงพ่อจะทำการทำสัมปชัญญะตรงนี้ อีกอย่างก็คือที่หลวงพ่อทำเนี่ยหลวงพ่อทำสองภาคคือภาคเช้ากับภาคเย็น ตอนภาคเช้าเนี่ยจะเป็นเรื่องของบุญบาปนรกสวรรค์นะเพื่อที่จะให้คนใหม่ๆที่เขายังไม่เข้าใจเรื่องบุญบาปนรกสวรรค์ได้เข้าใจหรือว่าผู้ปฏิบัติธรรมได้เพิ่มมุมมอง ส่วนภาค เย็นเนี่ยนะก็จะเป็นลงไปลึกในเรื่องของการปฏิบัติวิธีปฏิบัติหรือว่าการที่จะทำยังไงที่จะให้เราบรรลุธรรมได้ภายในชาตินี้นะ <laughs> ภายในชาตินี้แล้วก็เร็วที่สุดนะก่อนที่จะตายเนี่ยเราต้องนิพพาน เราต้องถึงนิพพานก่อนตายนะไม่ใช่ไอ้คนที่จะทำบุญไปแล้วก็ไปตาย เอาในชาติหน้านะ <laughs> ไม่สอนอันนั้นนะแล้วแต่คุณจะไปหาวิธีการอะไรก็เอาแต่ว่าเราจะ นิพพานในชาตินี้นะ คราวนี้ก็มาเข้าสู่ถึง สัมปชัญญะ จากที่โพชฌงค์เจ็ด ที่มีอยู่7หมวดนะ7หมวดธรรมมีอะไรสติสัมปชัญญะ สัมมาประธานสี่สติสติปัฏฐานสี่สัมมาประธานสี่อินทรีย์ อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ด อริยมรรคมีองค์แปดนะก็ลงมาที่ สติปัฏฐานสี่ก็เป็นกายานุปัสสนานะซึ่งกายานุปัสสนานี่ก็มีอยู่หลายอย่างทั้งอานาปานสติทั้งอะไรก็เล่าไปในข่าวที่แล้วแล้วซึ่งเป็นภาพรวมแต่ภาพนี้เป็นภาพที่จะลงของจริงนะ ผู้ที่ฟังมาถึงคันนี้ถึงจะได้รู้ของจริงเพราะว่าคนส่วนใหญ่แล้วฟังไม่ถึง1 นาทีหรอกก็ไม่เป็นไรก็ใครฟังถึงนี้ก็ถือว่าเป็นบุญแล้วกันนะ สติสัมปชัญญะเนี่ย ตรงสัมปชัญญะเนี่ยนะ การก้าวไปการถอยกลับเนี่ย ไม่ใช่เวลาเราปฏิบัติเนี่ยเราไม่ใช่เรารู้ไม่ใช่ว่าเราไปตั้งท่าดูว่าก้าวไปเป็นยังไงถอยกลับ เราก้าวไปหรือเราถอยกลับเราเลี้ยวดูเราเดินไปธรรมดานี่แหละเดินไปเหมือนเราเดินปกติเนี่ยเราไม่ต้องไป เดินยกย่างเหยียบย่องอะไรก็ได้อันนั้นเขาเรียกว่าอุตเชียวัตรก็คือไอ้เป็นวิธีที่ไอ้พระพุทธเจ้าบอกว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรเราเลยอันนั้นมันเป็นการจ้องมันเป็นเรื่องของ การไปทำฌานแต่ว่าถ้าการทำญาณเนี่ยก็คือก้าวไปเดินไปมันธรรมดาแล้วเราเดินธรรมดานี่แหละแต่ว่าให้เรารู้สึกถึงการก้าวไป นะแล้วก็การถอยกลับเนี่ย รู้สึกตรงไหนรู้สึกถ้าหากรู้สึกที่ชัดเจนที่สุดคือรู้สึกที่บริเวณฝ่าเท้าที่เราเดินไปช่วงแรกๆเนี่ยถ้าหากว่าเราฝึกแรกๆเนี่ยเรายังไม่ใส่รองเท้าเราควรจะถอดรองเท้าแล้วก็เดินก่อนเพื่อจะสัมผัสให้รู้จักว่าไอ้การสัมผัสเนี่ยให้จิตเขาคุ้นเคยก่อน สักระยะหนึ่งพอสมควรนั่นแหละนะอาจจะใช้เวลาเป็นเดือน2เดือนนั่นแหละนะหลวงพ่อได้ถอดรองเท้าตั้งแต่บวชเลยตอนนี้ 3-4 พรรษาเนี่ยยังไม่ใส่รองเท้าเพราะว่ามันจะ ช่วยให้เราสามารถจะรู้สึกได้นะรู้สึกได้เร็วแล้วไวไม่ใช่ให้มันรู้สึกตลอดเวลานะให้รู้สึก ไปเรื่อยๆตามที่เรารู้สึกนี่แหละนะตามที่เรารู้สึกได้ อันต่อมาก็คือ การเหลียวดูแลดูก็คือเราเดินไปนะก็เหลียวดูโน่นดูนี่ได้ไม่ใช่ว่าไอ้เดินต้องจ้องก้มหน้าเดินทีละก้าวทีละก้าวไอ้อย่างนั้นนะมันเป็น พุทธชีวัตรก็คือมันเป็นการปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าว่ามันบังคับตัวเองมันไม่ใช่ทางมันไม่ได้ มันเป็น มันไม่ได้เปิดช่องว่างให้จิตได้ไปตรงนั้นตรงนี้เราไม่ได้เอาไอ้ตัวสัมปชัญญะเนี่ย มาเป็นตัว เอาไม่เอาเป็นแล้วเขาเป็นแค่เครื่องมือนะมันไม่ใช่เป็นวัตถุประสงค์หลักนะการสร้างสัมปชัญญะแต่ว่ามันเป็นแค่เครื่องมือให้เราเห็นจิตถ้าหากว่าเราไปทำเป็นเหล็กเส้นก็คือ ทำ ความรู้สึกต่อเนื่องเรื่องกันไปอย่างนั้นน่ะ มันจิตก็จะไม่มีช่องขึ้นมาเดิน ขึ้นมาให้เราเห็นเราก็ไม่เห็นเมื่อจิตไม่เห็น มันก็ไม่วาง นะเพราะฉะนั้นเราที่เราต้องเปิดเนี่ยที่ง่ายที่สุดคือรู้สึกเท้าซ้ายทีหนึ่งรู้สึกเท้าขวาทีหนึ่งรู้สึกเท้าซ้ายทีหนึ่งรู้สึกเท้าขวาทีหนึ่ง หันแลซ้ายทีรู้หันแลขวาทีรู้แค่นี้ นะ แค่นี้เองในการปฏิบัตินะ การคู่เหยียดเคลื่อนไหวก็เหมือนกันการคู่เหยียดก็คือคู่คือขาแขนเราเนี่ย แขนขาเราที่มันยุกคู่เหยียดได้นะมีขากับแขน โดยเฉพาะเวลาที่เราตื่นนอนใหม่ๆเนี่ยเราควรจะมาไอ้คู่ขาคู่เหยียดแขนเนี่ยเราก็เนี่ยตั้งก่อนตื่นนี่สัก 3-5 นาทีเนี่ยต้องมาคู่ขาเหยียดแขนเอาความรู้สึกเนี่ยอยู่จนปวดท้องถ่ายปวดท้อง เพื่อจะไปอุจจาระเนี่ย ถึงเข้าห้องน้ำไปเข้าห้องน้ำก็จะไป หัวข้อต่อไปก็คืออุจจาระปัสสาวะอย่างเงี้ยคือไม่ใช่ไปจ้องดูว่ามันจะ ออกอุจจาระมันจะออกเมื่อไหร่หรือมันจะเข้าเมื่อไหร่นะให้ไปรู้สึกตัวว่าเราอันนี้เราขณะนี้เรา ไออุจจาระหรือปัสสาวะอยู่เนี่ยเรารู้สึกยังไงกายของเราเนี่ยรู้สึกยังไง รู้สึกทั้งกายนี่แหละนะรู้สึกทั้งกายรู้สึกตรงไหนก็ได้แล้วแต่นะแล้วแต่จิตหรือว่าเราเนี่ยจะรู้สึกที่ ตัวทวารหนักที่มันกำลังถ่ายอยู่ก็แล้วแต่หรือว่าจะมารู้สึกที่ เรานั่งอยู่ก็แล้วแต่ขอให้รู้สึกตัวขอให้รู้สึกตัวก็พอนะการปัสสาวะการอุจจาระปัสสาวะนะ การเคลื่อนไหวคู่เหยียดก็เหมือนกันนะสามารถจะรู้ของเราได้แล้วก็ การกินการเคี้ยวการดื่มการกินเนี่ยก็คือการเอามาเคี้ยวกินเนี่ยกินคือไอ้ที่มันเป็นของแข็งการดื่มคือมันที่เป็นของเหลวนะการเคี้ยวของแข็งการลิ้มของเหลวนะกินเคี้ยวลิ้มเนี่ยมันเป็นภาษา สำนวนทางพระนะ <coughs> ก็คือการกินข้าวเราเนี่ยแหละกินข้าวกินน้ำเราเนี่ยให้รู้สึก ไม่ใช่ไปรู้สึกว่ามันอร่อยหรือไม่อร่อยนะให้รู้สึกว่ามันรู้สึกในปากใน คอเราเฉยๆเนี่ยนะหรือแม้กระทั่งการไปอาบน้ำเนี่ยการแต่งตัวอาบน้ำเนี่ยธารณะเนี่ยการแต่งตัวการอาบน้ำอย่างน้อยเนี่ยเราเข้าอาบห้องน้ำอาบน้ำส่วนใหญ่เดี๋ยวคนจะเอามือถืออะไรก็ไปดูเนี่ยไม่ต้องเอาไปดูแล้วอันเนี้ยเราเข้าไปแล้วก็ไปอาบน้ำไปจับดูจับดูมือดูแขนดูแล้วอาบน้ำตัว แค่รู้สึกตัวแค่นั้นเองนะแค่รู้สึกตัวนะ ส่วนบับ บับที่เป็นธาตุสี่เนี่ยง่ายนะอันนี้เนี่ยหลวงพ่อเลยใช้นั่งแล้ว คือสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็ง คือสัมผัส อะไรก็ได้สัมผัสมือก็ได้นะนั่งอยู่จะนั่งจะเดินจะอยู่ไหนก็แล้วแต่สัมผัสกันคือจิตของเราเนี่ยมันจะอยู่แค่สี่ที่คือรูปเวทนาสัญญาสังขารมันไปอยู่แค่สี่ที่แค่นั้นเองนี่คือภพที่มันอยู่นะเพราะฉะนั้น เราเอามาไว้ที่เดียวเพราะว่าถ้าหากว่าไปอยู่ที่เวทนาสัญญาสังขารเนี่ยมันเป็นจิตเหมือนกันไอ้พวกนี้อันเป็นจิตเหมือนกันนะ มันก็อยู่ในมันอยู่ในสังขารน่ะ อวิชชาปัจจยาสังขาราเนี่ยไอ้สังขารเนี่ยมันมีสัญญาเวทนาเจตนาผัสสะมนสิการอยู่ด้วยกันหมดเลยนะเพราะฉะนั้นเราต้องออกจากไอ้จิตนั้นมา เราจะต้องออกจากไอ้ตัวไอ้สังขารนั้นมาเราถึงจะเห็นก็นั้นก็มาอยู่ที่รูป คืออยู่ที่กาย สัมผัสก็คือสัมผัสเนี่ยธรรมดามือมาจับกันก็รู้แล้วสัมผัสคืออย่างเงี้ยนะเย็นร้อนอ่อนแข็งก็คือมันจะเย็นจะร้อนจะอ่อนจะแข็งมันจะไม่ไปปรุงที่จิต นะไอ้สัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งเนี่ยทำง่ายอันเนี้ยเหมือนกับที่หลวงพ่อไอ้สำหรับพวกมนุษย์ที่นั่งเก้าอี้ทำงานเนี่ยเหมือนกับอุปมาเหมือนกับไปเอาเท้าไปหาไอ้ปากกาน่ะนะประมาณอย่างนั้นน่ะ ถ้าเป็นพวกเกษตรกรหน่อยก็ เหมือนกับไปงมแหอะไรรู้จักแหเวลาแหไปแล้วก็หว่านลงไปแล้วไปงมแหเนี่ย <laughs> อย่างนั้นน่ะเอาความรู้สึกไว้ที่เท้าตาก็ลืมอยู่นั่นแหละไม่ใช่ต้องหลับตาหลับเตอไม่ต้องหลับตานะ ตาก็ลืมดูก็เอาเท้าเนี่ยหาปากกาหรือว่าไปงมแหเนี่ยไม่ไปเอาเท้าไปเหยียบหาปลาประมาณอย่างนั้นนะ ทำแค่นี้เองนะทำไปสักประมาณสักเดือนหนึ่งเนี่ยคุณจะเห็นความ เปลี่ยนแปลงเลยว่า จิตมันเบาลงจริงๆเนี่ยอันนี้ฝากไว้ลองไปทำดูนะ